อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education พบกับรายการไม่รู้ไม่ได้นะ รายการที่ตอบโจทย์ปัญหาแบบเข้าใจง่ายทำได้ชัวร์
How to ใส่ภาพในตัวอักษรด้วย Canva 1. สร้างหน้าเปล่าตามขนาดที่เราต้องการขึ้นมา 2. คลิกที่เมนูแอป ที่ด้านซ้าย search หาแอปที่มีชื่อว่า Type Cut Out และกดเปิด 3. ในช่อง Main Text ให้ใส่ตัวอักษรที่จะใส่ภาพ 4. เลือกฟอนต์ในช่องฟอนต์ 5. เลือกการจัดตำแหน่ง 6. เลือก Background Image โดยคลิกที่ Choose File และเลือกรูปที่เราต้องการใช้ 7. ตรง Preview จะเห็นตัวอย่าง สามารถกด Start Edit Mode เพื่อปรับแต่งให้เหมาะสมได้ค่ะ 8. กด Add to Design เท่านี้ก็จะได้ตัวอักษรที่มีภาพอยู่ด้านใน เอาไว้เป็นสื่อการสอนที่น่าสนใจให้กับเด็กๆ ได้แล้วค่ะ